Hi, kitty. You wait for your breakfast, kitty? Okay, Daddy coming. สวัสดีค่ะพี่น้อง อากาศมื้อนี้เด้อค่ะ ช่วงนี้ยังมีฝนอยู่ค่ะ ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่เนาะค่ะพี่น้องนี่ มื้อนี้เขาเห็นเคิ่งลูกเด้อค่ะ มื้อนี้เห็นเขาเคิ่งลูก เบิ่งจูลี่สิเฮ็ดหยังมื้อนี้ จูลี่ก็สิพาพี่น้องออกมาหลังบ้าน เลาะหลังบ้านนี่ซื่อๆดอกค่ะ เอาเบิ่งเห็ดดอกนี่ ยังอยู่ดีอยู่ค่ะ ยังอยู่ดีสบายอยู่ มีหมู่อีกต่างหาก นี่เบิ่งดอก อันนี้รู้สึกแดนดีไลออน นี่ <laughs> ฮักแพงค่ะ ฮักแพงดอกนี่ <laughs> จูลี่สิพาพี่น้อง พอดีว่าช่วงนี้ฝนตกเด้อค่ะ จูลี่เลยบ่ได้ออกไปทางใด จูลี่สิพาพี่น้องออกมาหลังบ้าน มาส่องเบิ่งหลังบ้านนี่จักหน่อยหนึ่ง จูลี่สิพาพี่น้องมาส่องเบิ่งหยังวะติ อ๋อ นี่เบิ่งวิว อ่ะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันค่ะ ว่าจูลี่สิพามาเบิ่งอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งที่บอกเด้อค่ะ ช่วงนี้จูลี่เห็นฝนตก ฝนตกแล้วกะ ฝนตกหลายมื้อแล้วกะ หม่องนี้จูลี่เคยเอาเห็ดเผิ้งใหญ่จากเทิงเขา จูลี่เคยเอาเห็ดเผิ้งใหญ่จากเทิงเขามาหว่านไว้เด้อค่ะ หว่านไว้ประมาณ 2-3 ปีแล้ว บ่ทันได้เห็นมีแหมค่ะ บ่ทันได้ขึ้น สงสัยสิบ่ขึ้นซ้ำบ่ฮึ พี่น้องว่าจั่งใด หรือว่ามันต้องใช้เวลาโดนกว่านี้ ผู้ใดรู้ก็เม้นเข้ามาเล่นนำจูลี่แหน่เด้อค่ะ อยากสิถามผู้เชี่ยวชาญ <laughs> นี่เด้อค่ะ ในป่า นำป่าหมู่นี้ล่ะค่ะ จูลี่เอามาหว่านไว้เด้อค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นขึ้นน่ะแหม บ่ทันได้เห็นออก บ่ทันได้เห็นขึ้น เห็ดเผิ้งใหญ่เด้อค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน นำหมู่นี้ จูลี่เอาเห็ดมันปูมาหว่าน อยู่นำกันนี่ค่ะ รอหมู่นี่ เอาเห็ดมันปูมาหว่าน เอามาหว่านไว้รอบบ้าน สิได้บ่ต้องไปหาย่างไกลค่ะ จูลี่คิดถึง นึกถึงภายหน้าเด้อค่ะ ภายหน้าแบบว่าแก่เฒ่าชรามาแล้ว ย่างไกลบ่ได้ เลยสิหากินรอบบ้านจั่งซี้นะแม่ พี่น้อง <laughs> นี่ๆๆ จูลี่เอามาหว่านไว้นำหมู่นี่ล่ะค่ะ เห็ดเผิ้งก็ได้ โอ้ย บ่แม่น เห็ดมันปูก็ได้ สรุปแล้วก็บ่ทันได้เห็นเห็ดอิหยัง รอบบ้านก็ได้ พอดีเห็นเป็นอากาศฝนแล้วก็เป็นสีชื้นๆ จูลี่ก็คิดว่าเห็ดมันสิออก เห็ดนำบ้านเด้อค่ะ เห็ดนำรอบบ้าน นึกว่าเห็ดสิออก ก็บ่ทันได้เห็นออกดอกค่ะ เห็ดเผิ้งใหญ่ จูลี่เห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดเผิ้ง บ่แม่นหยังดอก จูลี่เลยออกมาส่อง พาพี่น้องออกมาส่องหลังบ้าน หม่องจูลี่เอามาหว่านไว้นี่ล่ะ อันนี้มอดตกลงมาจากเทิงต้นไม้ค่ะ มอดซุมนี้ จูลี่จำชื่อบ่ได้แล้วเด้อค่ะ จูลี่เคยใส่ชื่อไว้ให้แล้ว มอดซุมนี้ พี่น้องเชื่อบ่ หน้าหนาวนี่ หน้าหนาว เดียนี่อิหยัง โอ้ กวาง กวาง หน้าหนาวพวกเก้งพวกกวางนี่เขาหากินซุมมื้อนี้เด้อค่ะ เพราะว่าหน้าหนาว เขาสิบ่มีหญ้า เขาสิบ่ขึ้นเนาะค่ะ ในปงในป่าหญ้าเขาสิบ่ขึ้นแล้วค่ะ กวางเขาก็สิไปหากินซุมมื้อนี้นำต้นไม้เด้อค่ะ นี่ จูลี่พามาเบิ่งหลังบ้าน พามาเลาะหลังบ้าน สรุปแล้วก็ยังไม่เจออะไรเลย ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดละฮ้องละงมอยู่ค่ะ เสียงกบเสียงเขียดก็ได้ เสียงนก เสียงกบ เสียงเขียด บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ ไปซะนะ อากาศก็เย็นๆเด้อ อากาศก็เย็นๆเด้อค่ะ ช่วงนี้ สปริงแล้ว ใกล้สิเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่าอากาศยังเย็นๆอยู่เด้อค่ะ นี่ป่าหลังบ้าน ให้เบิ่ง ไปซะนะพี่น้อง เข้าบ้านกันค่ะ ไปหาอิหยังอุ่นๆดื่มกันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เสียงฝนมาแล้วค่ะ ฝนลงเม็ดมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เข้าบ้านไปหาเครื่องดื่มอุ่นๆ กินแก้หนาวกันดีกว่าเนาะค่ะ มาค่ะ มา ไปค่ะ เข้าบ้าน เข้าบ้าน ก่อนเข้าบ้าน เบิ่งนางอีกจักเทื่อ <laughs> เบิ่งนางอีกจักหน่อย ก่อนเข้าบ้านเนาะค่ะ ไป เข้าบ้านบัดนี้ Oopsie มาเฮ็ดกาแฟนมกินกันดีกว่า กาแฟอุ่นๆ กินกันเนาะค่ะ กาแฟจูลี่ก็อันนั้นไว้แล้วเด้อค่ะ เฮ็ดไว้แล้วกาแฟธรรมดานี่ล่ะ อันนี้เดี๋ยวจูลี่สิเอาไปอุ่นในไมโครเวฟเด้อค่ะ นม แล้วก็สิมีน้ำเชื่อมค่ะ นี่น้ำเชื่อม เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิตีครีมจักหน่อยเด้อค่ะ ตีครีมใส่หน้า นมก็สิประมาณจักช้อนหนึ่งอยู่ดอก สองช้อน นมประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง ช้อนโต๊ะสองช้อนแล้วค่ะ จูลี่สิใส่วิปปิ้งครีม ใส่วิปปิ้งครีมก็ประมาณช้อนหนึ่งคือกันเด้อค่ะ วิปปิ้งครีม หรือว่าเฮฟวีครีม แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำเชื่อมเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเชื่อมกลิ่นวานิลา กลิ่นเฮเซลนัท น้ำเชื่อมกลิ่นเฮเซลนัท ประมาณ 1 ช้อนชาเด้อค่ะ ผู้ใดมักหวาน ผู้ใดมักจืดมักหวานก็เอาตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิตีฟองจักหน่อย นี่ค่ะ นมก็สิได้ประมาณนี้ จูลี่สิบ่ตีให้เขาข้น ข้นหลายเด้อค่ะ ได้แล้ว เรามาชงกันเลย อ้าว ใส่นมลงไป ใส่กาแฟลงไป จากนั้นเติมนมค่ะ โอ้ย บ่แม่น เติมครีมค่ะพี่น้อง นมนี่นมอุ่นเด้อค่ะ นมที่จูลี่ไปใส่ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ และนี่ก็สิเป็น โอ้ย โอ้ย เอา กล้อง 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 เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บนึง และนี่ก็สิเป็นกาแฟนมอุ่นๆ เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ ชื่นใจ กาแฟนมอุ่นๆ ร้านดังเด้อค่ะ นี่ แซ่บค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ อากาศเย็นๆ ลองไปเฮ็ดดื่มกันเบิ่ง คันผู้ใดกินกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ซั่นล่ะค่ะ งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปนั่งจิบกาแฟก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย